นี่ตัดใส่ตะกร้าหมดเลยเดี๋ยวเหมา หมดตะกร้าเนี่ย
ไหนตัดสดๆมาหน่อยสิ
เหมือนว่าเป็นพืชหมุนเวียน
เพราะว่าทางนู้นมันดินทรายเหมาะกับการปลูก
ครับ
ถ้าดินขังแล้วโรคโคนเน่าโรครากเน่าพวกนี้ ปลูกตลอดปีไม่ได้
จริงจริงเกษตรเนี่ยนะเป็นเสมือนคนที่ชี้
ท่านจับเลยท่านจับดูเลยครับ
ไม่ดูให้ท่านตัดเลยนะมาลูกไหน
นี่ครับท่านมีดครับ ขั้วนะครับได้ครับ
นี่อะไรครับ นี่จะตัดได้ครับ
ยกโชว์นะครับไหนนะครับ
ของเราเนี่ยประมาณ ตกลงยอดก็เกือบหมื่นแล้วครับพันแล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดภัยพิบัติขึ้นมาเราไม่รู้ที่มาที่ไปหมื่นก็ได้นิดนึงครับยังไม่ได้แจ้งมา
ข้างขวา
ครับผมแต่แจ้งมา
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลือ7 บาทครับ
พี่ยิงข้างนี้พี่ ยิงข้าง
นี้มีด
แรงไหม
นั่นนี่อาผ่าเลยเอา เอาพนักงานเลยลองไว้คานไม่คาน
บอกไหนยังล่ะ โอเคไปเลย ดู
มันยังเหนียวอยู่ค่ะ ยังเหนียวอยู่ค่ะ
พันอะไรนะแตงเนี่ย
ถ้าไว้นานๆแล้วไม่เหนียว
พี่เปียกจัดการ357ยิงเลย
นี่สงสัย
พี่เปียกจัดการ357ยิงเลย
นี่สงสัยแฟนพ่อพงศักดิ์นาย่าอยู่ไหนเนี่ย
ใช่ได้ใช่ได้
แปลงของย่านา
คนสวยมานี่เร็ว
คนสวยถ่ายรูปหน่อยคนสวย เร็วเร็ว พี่กำนันเตียนชัยได้หมดเท่าไหร่ ที่เสียพิษเหมาอ่ะได้กี่ตัน แตงโมอ่ะได้เท่าไหร่
8 ลูก 9 ลูก
9 ลูก
จะขาย20 ตันน่ะ
จะขาย20 ตันเลย
เขาหาไปไง
เป็น
กิโลนี่แหละ
ก็มี
เจ้าของเลือกเองครับ
เขาจะมีคนตัด
คนหาบเนี่ย
ไปคนหาบก็จะเดิน
วันละตกเกือบ2,000
วันหนึ่ง
ต่อคน18 ถึง 75 วัน
พันนึงนี่นะให้น้ำอำเภอเข้าไปด้วยนะ เกษตรอำเภอพวกนี้ให้ไปหมดนะ
แล้วก็
ชาวบ้านที่มาให้หมดเลยสสเลี้ยงรัฐมนตรี
เก้าลูกกับลูกค่ะ ไม่ต้อง
ก็คือเสื้อคนนั้นเขาเป็นช่อง
ผมก็ จะตีรถมาเช้าพอเปิดเสร็จก็จะกลับไปประชุมสภา
หวานเจี๊ยบเลย
ประมาณ10 โมงเช้าครับ
เฮ้ยทำไมหวานจังเลย
แตงนี่ เอาของเราประหยัดใช้เอาของเสียเพชร
แตงโมเม็ดดำอะครับเนื้อมันจะเหลืองแต่ว่าลูกมันจะเล็กครับ เขาจะเป็นพืชไร่ แล้วก็สังกะสี นะครับเพราะว่าทำให้เม็ดมันดำ นะแล้ว
การที่การเศรษฐกิจ กี่บิตเนี่ย ความหวานกี่บิต
ความหวานค่าอยู่
จบเกษตรของหน้ามาเนี่ย เรียนเกษตรมา
นี่ถ้าดูกันอย่างนี้ก็ประมาณ12ขึ้น ความหวาน
แตงขายดีกว่า นี่มันแพงกว่า จะกินแต่แตงธรรมดาฝรั่ง
ความหวานสู้ที่
มีดสอง ทำไมไม่ชอบมีดอย่างเงี้ย
ฮะ จะวายแล้ว
นี่ทำเนื้อไม่ได้
ปลูกเองเหรอเนี่ย
ซื้อเขาจ้ะ
อ๋อ